อยู่ซื่อๆไม่ต้อง โอ้ยบักหำไปเล่นยังเนาะบักหำเอ้ยดูดิปาด ข้องใส่ปลาติดมือเอาออกยังไงอะที่นี่ ปาดนะ โอ้ยดูของใส่ปลาติดมือนะไอพ่อดูนะ โอ้ดูนั่นเดี๋ยวอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆปาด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 ดูนี่พี่น้องเอ้ย
แม่เห็นหุ่นมัน
ความซนนี่ครับความซนดูครับล้วงไปได้ไงครับ ติดไอเรียกเปรอะ โอ้ยดูสีหน้าอะ เดี๋ยวสิถอดให้มาถ่ายให้นำเน่ โอ้ยมานี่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  ไอ้พ่อ มานี่ มานี่ตัดมือไหม ตัดมือนี่เด้อเอาบอ นี่ดูกล้องนี่ตัดมือนี่บอ บักคำนี่เนาะอยู่ซื่อๆไม่ต้องดึงอ่ะเพราะจะดึงให้
ทำไมต้องแกะออก
นี่ครับดูความซนครับเดี๋ยว นี่ครับดูความซนครับนี่ ดื้อคัก โอ้ ตาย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  <laughs> อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเอา อยู่ซื่อๆเอาเข็ดไหมนี่เข็ดบอ เข็ดยกมือขึ้นเข็ดบอ
ลูกเดนะ
เข็ดยกมือขึ้นเข็ดไหม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับดูกลัวครับดูครับ ไปแล้วครับมาเล่นไม่รู้เรื่องนี่แหละเด็กดื้อ นะ เล่นโลดลวงโลดเจ้า